เฮ็ดยำอยู่ก็ได้พุ่นจังเนาะ
ได้ยำ
<laughs>
ยำอ่ะแซ่บผักอันนี้มันมันอ่อน
อืม
มันผ่านแล้วก็ไป
อืม
กราบทักทายสบายดีสบายดีเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนบ่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลบ่ว่าจะอยู่ภาคไทยหรือว่าจะอยู่ฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวลาซันบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวลาซันเองก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปตลาดมื้อนี้เนาะไปเลาะเบิ่งตลาดอ่าญ้อนว่าได้รับภารกิจจากเมียหรือว่าภรรยาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นให้ไปซื้อเครื่องอ่ามาเฮ็ดกินแลงมื้อนี้เนาะถือว่าเพิ่นสิเฮ็ดเมนูอ่าแกงหน่อไม้ว่าซั้นซะเนาะแกงหน่อไม้กินแลงมื้อนี้แต่ว่าเพิ่นก็จดให้หลายหลายรายการเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ถือว่าทางบ่าวลาซันถ่ายเองก็เป็นกล้องหน้าเนาะก็เลยตรงชื่อมันจะกลับหลังแหน่หน่อยหนึ่งหลายรายการอยู่พ่อแม่พี่น้องก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งตลาดแลงเลยมื้อนี้เนาะคือตลาดแลงก็อยู่บ่ไกลจากอ่าเรือนของบ่าวลาซันเนาะถ้าว่าเราไปตลาดใหญ่นี่มันจะไกลแหน่หน่อยหนึ่งคือว่าอยู่ท่าแขกเรานี่ก็หลายหลายมีหลายหลายตลาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเท่าที่เท่าที่รู้มานี่ถือว่ามีห้ามีหกตลาดพู้นแหละเนาะคือบ่าวลาซันเองจะไปมื้อนี้แม่นจะไปตลาดแลงตลาดแลงบ่อนที่ว่ามันใกล้แหน่ว่าซั้นซะเนาะอ่ะไปพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าเครื่องของสิมีหยังแหน่
โอเคเนาะตัดภาพมาอีกทีก็ฮอดตลาดบาดนี้เนาะตลาดอ่าจักเพิ่นเอิ้นตลาดซังเนาะตลาดแลงสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งตลาดมื้อนี้ซี้นหมูขายขายจั่งใดนี่
โลหกสิบ
เอาหน่อยหนึ่งก็ได้บ่
ตามที่เลยเอา
เอา โลเท่าใดเกาะ
หกสิบ
หกสิบ
บ่แม่นสิบแปดพัน
ตัดให้ก็ได้เอาซาวพันว่าเอาไปใส่แกงหน่อไม้ฮะ อืม สับให้เลยได้บ่ โอเคเนาะ แม่ค้าเพิ่นใจดี ไปป่าทางนี้เนาะ อืม สลัดขายจั่งใด
โลสิบสอง อันนี้
สิบสอง
ซื้อเอง
คือกันบ่
โดยราคาเดียว
เดียวให้มันหลงมัน
เอาตัวใด เอาตัวใบบ่พันบ่
นะละมาทานน้ำเดียว
เออยำ
ห้าม
จะ มันจะเป็นใบแข็งเนาะ
แม่น ตัวนี้มัน เรายำ
กระทันยังอันนี้
เรากินกับเฝอกับหยัง
เท่าได้กระทันอันนี้ฮะ
เออ เออ เอา เอา เอาแบบนั้นแหละเอาเอาโลหนึ่ง
ขายเลยนี่นะ กระปูนี่
หลายโพดจักโลหนึ่งเนาะ ฮะ
เดี๋ยวไปป่น
นก
นก นกหยังอันเนี้ย
นกหอนจุก
อย่าง
โอ
กันกัน้ไปซ่อนอยู่หนองตะไคร้เฮ้ย
นกหอนจุ๊บ
ทางไหน ป่าหลายเลยป่าทั้งป่ามัดทั้งเหนียวทั้งกุ้งครบ
เออเออยากฉะนั้นล่ะ จะไปสอนบ่แม่น้อย
ไปซ่อนนะ
อ้อ โถ่ หลายโพดจักเนาะ <laughs>
มันแม่
ก็ไปเลาะก่อนที่เราก็ยังมาเอาเด้อไว้นะ
กะปูโอ้
โลนึงมันก็หลายถูกไหม
ที่เราก็ชิมาเอาไปเลาะมาก่อนนะ
เฮ็ดยำอยู่ก็ได้พู้นจักเนาะ
ได้ยำ
<laughs>
ยำเอาแซ่บ ผักอันนี้มันมันอ่อน
อืม
มันผ่านแล้วตัวใบ
อืม
ตัวตายบ่มี เอาลงมาหลายเต็มถุงเลย
<laughs>
สิบสองพอดี
สิบสองเนาะ
จะปรับรถได้นะ
เด้อ
ปรับรถ ผักกูดเดี๋ยวไม่อยากอ่ะ พวกกล้วยยังจะเรียนนะ
โอเคได้ผักสลัดแล้วบัดนี้ อ๋อ สิบสองพันกีบ ถือว่าเต็มถุงยางหู อืม เครื่องขายนี่ก็มีเนาะเห็นไหมเนาะ ขายจั่งใดน้อนี่ ใส่ นี่ขาย
ซื้อบ่
ผู้ขายไปไสแล้ว
ก็อยู่นี่แหละ
ฮะ ของเจ้าบ่
แม่น
ขายจั่งใดนี่ฮะ มันยังหวดบ่นี่
ด้วยหวดสามสิบ
ใช่ได้กระปู
หวดสามสิบ
สาวพันก็มี
ฮะตามยุบไปแต่ตัวนู้น
ตัวใดสามพันน่ะ
สาวพันละตัวนี้นี่
อ๋อ
นี่
ตัว ตัวนี้ก็สามพันคือกันเหรอวะ
แม่น
เออ อือๆเอาเอาอันหนึ่ง
สีขาวเนาะ
เลยซื้อซอยซื้อซอยยายเพิ่นเนาะ <laughs> สาวพันขายในผักพร้อมเนาะ ห่านจะไปเลยตินี่อ่าขายเครื่องดีดอีกน้อยพร้อม
ตลาดน้อย น้อยได้ขายดี
อือฮึ
มันแบบนี้มันนั่นเห็นเงินผู้เฒ่าอยู่นี่กับผู้เฒ่าก็ไปพามันมันอย่างหนีหรอก
แต่
มันนี่น่ะจะตัวนี้มันไม่ได้แต่มันนี่
อือฮึเขียดเขียดแต่ว่าแม่ค้าก็ยังมาบ่หลายแม่ค้ากำลังเริ่มทยอยมาเนาะเครื่องแกงขายจั่งใดน้อนี่
คืออย่างเนาะน้ำจะนางบ่สามพันกีบ
น้ำยานาง ถุงหนึ่งสามพันบ่
โอ้ย
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ก็เลยสิซื้อน้ำยานางมาเนาะ
ค่ะ
เอาเอาหนึ่งถุง
โดย
เอออันนี้ซะ
ห้าพันกีบ
ห้าพันเนาะเอาถาดหนึ่ง
โดยอันสะแงะสะแงงบ่เอาบ่
ต้องใส่ต้องใส่อั่นผักสะแยะสะแยงไงเนาะ
อันนี้สะแงงอันนี้สะแงะมัดสองพันกีบ
อ๋อเอาเอาเอาสะแยงดีกว่า
โดยสะแงงละสองพันกีบ
เออตัวตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ก็คือกันตัวนี้ละเป็นเป็นของปลูกตัวนี้ละของธรรมชาติ
เออ เออเอาตัวของปลูกนั่นแหละ
โดย
โดยแล้วก็เอา
นี่เป็นสิบพันกีบ
น้ำยานางตั้งแต่มันถาดเบิดบ่มื้อนี้เนาะอืมมักหุ่งเด้มีบ่
บ่หน่วยยาวหันสิบสองพันกีบหน่วยใหญ่ละสิบห้าพันกีบ
อ๋อ หน่วยใหญ่โพดติเนาะ <laughs> หน่วยน้อยกว่านี้บ่มีบ่ <laughs> ใหญ่โพดเนาะโอ้ยเนาะโอ้อ่ะเดี๋ยวเลาะเบิ่งร้านใหม่อีกอืมผู้นี้เป็นเท่าไหร่ฮะ สิบพันเนาะเดี๋ยวปลาทูขายจั่งใดปลาทู
ขายเลย ปลาทูโลสี่สิบ
โลสี่สิบบ่เอาครึ่งโลก็ได้บ่เออ
ซื้อสิบพันเราก็ขาย
ปลาทูเนาะปลาทะเล <laughs> อืมแตงเนาะ
ให้แม่เฒ่าโลนึงเด้อ
อืมปลาทูแช่แข็ง
กินหลายมื้อ
ซื้อตามคำแนะนำเนาะพ่อพี่น้องคือทางภรรยาได้จดรายการให้มื้อนี้ก็เลยจะมาซื้อตามอ่ารายการเพิ่นเนาะแต่ว่าเบิ่งแล้วยังบ่ครบพ่อพี่น้องเอ้ยไปเข้าไปหาซื้ออีกขายแนวใดละ
สามพันห้า
สามห้าพันเอาเอาสิบพันขนมทอดเนาะทอดจากหยังนี่ทอด
กล้วยกับมัน
กล้วยกับมันบ่เน้นเน้นมันเด้อใช่เนาะเงินเบิดเบิดแล้วจักอันเนาะ
ใบน้อยบ่มี
แม่น้อยเบิด <laughs> อืมฟิวได้ละอืมลูกชิ้นถุงเท่าไหร่ถุงละซาวถุงครึ่งโลบ่นี่
สี่ขีด
สี่ขีดเอาโลหนึ่งห้าสิบพันอันนี้ใช่ถุงใส่ตัวนี้มันก็สิซ้ำกันแหล้วเนาะ
สิบพันละ
อืมอันนี้ถุงละสิบพัน
สี่ถุง เป็นซาว
ถุงใหญ่รถเลย เนาะมันจังหลายถุงน้อยให้ละสิบ
อืม อ่ะถุงนี้ซะเนาะอ่ะซื้อซอยถุงหนึ่ง พอบ่เนาะ ยังบ่พอยังบ่พอเล็กน้อย อ่ะเอาสองถุงเลยซะ โอเคก็ถือว่าครบพ่อแม่พี่น้อง ตามรายการที่ อ่า ทางภรรยาได้จดให้เนาะ ก็หลายพอสมควร มีทั้งปลาทูมีทั้งเครื่องแกงเครื่องแกงหน่อไม้เนาะมื้อความมื้อนี้สิเฮ็ดแกงหน่อไม้ อ่า ลูกชิ้น อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ มา รีวิวอยู่ที่ตลาดเนาะตลาด แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นตลาดหยัง แต่ว่าเพิ่นตั้งอยู่แคมทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตั้งอยู่แคมทางแล้วก็ เป็นเป็นตลาดแลงเนาะเป็นตลาดแลงแล้วก็ถือว่าผู้คนก็มาหลายเนาะ มาหลายแต่ว่าตอนนี้ แม่ค้ากำลังเริ่มทยอยทยอยมาเนาะแม่ค้ากำลังเริ่มทยอยมา แล้วก็ผู้คนผู้ที่ อ่า มาหาซื้อเนาะ ก็ถือว่าเริ่มทยอยมาซื้อถือว่าบ่าวลาซันเองมามื้อนี้ก็ถือว่า มาไว เนาะมาไวเกินไป ตอนนี้ก็ สิประมาณสามโมงแต่ปกติแล้วประมาณสี่โมงหรือว่าห้าโมงเนาะ ห้าโมงนี่ คนจะหลาย เป็นตลาดน้อยเป็นตลาดแลงว่าซั่นซะเนาะ อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ จะ ซื้อเครื่องครบแล้วก็สิกลับก่อนบัดนี้เนาะ จั่งใดก็ขอบมุกขอบใจที่เข้ามาชม คลิปบ่าวลาซันบ้านเฮา อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ